สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของแม่น้ำนะครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่น้ำที่อันตรายที่สุดและอันตรายยิ่งกว่าแม่น้ำอเมซอนร้อยเท่ากันเลยทีเดียวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้าง หมดปัญหาโฆษณากวนใจผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาทแบบรายเดือน หกสิบเก้า บาทดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยเรามีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คนมีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม แอท ดัก พี เอ็ม แม่น้ำแห่งอัลลิเกเตอร์ สำหรับที่แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมเขาเรียกกันว่าถนนแม่น้ำแห่งจระเข้นั่นเองซึ่งชื่อนี้นะครับได้มาตรงตัวเลยมันเป็นถนนที่มีความยาวหนึ่งร้อยเมตรตัดข้ามแม่น้ำและจมอยู่ใต้น้ำเกือบตลอดทั้งปีซึ่งถนนแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อข้ามผ่านแม่น้ำ Alligator River ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของออสเตรเลียนั่นเองและที่สำคัญนะครับบริเวณนี้ก็มีคนชอบมาตกปลาซะด้วยสิซึ่งความจริงแล้วนะฮะการตกปลาในบริเวณนี้ไม่ได้เป็นความคิดที่ดีนักเพราะนอกจากจะมีรถผ่านมาเรื่อยๆแล้วยังมีจระเข้ขนาดใหญ่เยอะมากเลยที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้แต่ก็นั่นแหละครับก็มีคนมาตกปลาแถวนี้เป็นประจำเนื่องจากที่นี่มีปลากระพงขาวที่มีขนาดไซส์ใหญ่อยู่เยอะนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักตกปลาถึงชอบมาที่นี่ทั้งๆที่บริเวณแห่งนี้เนี่ยก็มีจระเข้อยู่เป็นจำนวนมากซึ่งจากในคลิปนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ชายคนหนึ่งกำลังต่อสู้ปลาอยู่และก็มีจระเข้ขนาดใหญ่นะครับกำลังว่ายน้ำมาอยู่ใกล้ๆซึ่งทีแรกเนี่ยมันอาจไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ดูเหมือนว่าปลาที่เขาพยายามต่อสู้ให้หลุดจากเบ็ดนั้นจะดึงดูดจระเข้ตัวนี้และในที่สุดนะครับมันก็ตามมาและพยายามมาแย่งปลาจากนักตกปลาอย่างในคลิปที่เห็นนี่แหละฮะโดยแม่น้ำและถนนเส้นนี้นะครับได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในภูมิภาคทางชีวภาพนะที่มีความหลากหลายมากที่สุดแห่งหนึ่งในออสเตรเลียมันเป็นที่ที่หนึ่งที่มีสัตว์มากมายและแน่นอนนะครับว่าในแม่น้ำก็มีจระเข้อยู่เยอะซึ่งถ้าใครเผลอและลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยรับรองได้เลยว่าคุณจะกลายเป็นเหยื่อของจระเข้เหล่านี้อย่างแน่นอนดูสิแต่ละตัวนี่บิ๊กเบิ้มทั้งนั้นแต่ปลากระพงขาวก็ตัวใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียว แม่น้ำสีแดง และสำหรับแม่น้ำสีแดงฉานแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสเปนที่ไหลมาจากเทือกเขาอันดาลูเซียที่มีชื่อว่าแม่น้ำลิโอทินโตที่มีสีแดงสดใสคล้ายกับเลือดและสีแดงที่ทุกคนเห็นเนี่ยเกิดจากเมื่อก่อนบริเวณแห่งนี้มีการทำเหมืองแร่จำพวกเหล็กเงินทองแดงทองและอีกสารพัดแร่นะฮะจนทำให้สีของน้ำเนี่ยเกิดปฏิกิริยาของแร่ธาตุเหล่านี้จนส่งผลให้เป็นกรดและมีค่า พี เอช เท่ากับสองและนอกจากความเป็นกรดแล้วนะครับในน้ำแห่งนี้เนี่ย ยังมีโลหะหนักที่อุดมสมบูรณ์และเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่น่าพิสมัยเท่าไหร่นักและสีของน้ำแห่งนี้นะครับไม่ใช่ฝีมือธรรมชาติแต่มันเป็นผลอันเกิดจากน้ำมือมนุษย์ไปเก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์จากธรรมชาติและธรรมชาติก็ตอบแทนด้วยการเนรมิตให้แม่น้ำแห่งนี้เป็นสีแดงขึ้นมานั่นเองที่มีความเป็นกรดและมีโลหะหนักเจือปนจึงไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยให้แก่เรา แม่น้ำไนล์ สำหรับแม่น้ำไนล์นะครับเป็นแม่น้ำสายหลักที่ไหลไปทางเหนือลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกาซึ่งแม่น้ำไนล์นะครับเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในแอฟริกาและเคยเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกแม้ว่าจะมีงานวิจัยโต้แย้งซึ่งแนะนำว่าแม่น้ำอเมซอนมีความยาวมากกว่านิดหนึ่งในบรรดาแม่น้ำสายหลักของโลกแต่แม่น้ำไนล์นะครับเป็นหนึ่งในแม่น้ำที่เล็กที่สุดเมื่อวัดจากการไหลของปริมาณน้ำต่อปีเป็นลูกบาศก์เมตรด้วยความยาวกว่า หกพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรหรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ไมล์และแน่นอนนะครับว่าแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยอันตรายเนื่องจากว่าคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมครับจระเข้แม่น้ำไนล์นั่นเองซึ่งจระเข้แม่น้ำไนล์นะครับเป็นจระเข้ขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองลงมาจากจระเข้น้ำเค็มซึ่งตัวผู้เนี่ยมีความยาวเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เมตรและตัวที่มีอายุเยอะจะยาวมากกว่านั้นในขณะที่ตัวเมียนะครับจะมีความยาวตั้งแต่ สองจุดสี่ ถึง สี่ เมตรและสามารถหนักได้ สองร้อยยี่สิบห้า ถึง ห้าร้อย กิโลกรัมและตัวผู้นะครับอาจจะหนักได้มากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าพบตัวที่ยาวที่สุดในแทนซาเนียโดยมีความยาวอยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ด เมตรและมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพันเก้าสิบ กิโลกรัมกันเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมโดยจระเข้แม่น้ำไนล์นะครับจะกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในแหล่งน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆที่เป็นน้ำจืดทั่วทวีปแอฟริกาแม้ว่าจะเป็นแหล่งน้ำตื้นและมีโคลนขุ่นก็ตามพวกมันมีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่เป็นสัตว์ที่ล่าปลารวมไปถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นม้าลายแอนทิโลปต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงที่สัตว์เหล่านี้เนี่ยอพยพข้ามแม่น้ำจระเข้แม่น้ำไนล์ก็จะดักซุ่มและโจมตีโดยเฉพาะตัวที่เล็กและอ่อนแอกว่าหรือแม้แต่ดักซุ่มรอใต้น้ำจนกระทั่งสัตว์เหล่านี้มากินน้ำที่ริมตลิ่งพวกมันก็จะโผล่ตัวมางับและลากลงไปในน้ำทำให้เหยื่อจมน้ำตายก่อนแล้วค่อยกินและคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจระเข้แม่น้ำไนล์สามารถซุ่มอยู่นิ่งๆใต้น้ำได้นานถึงสองชั่วโมงครึ่งก่อนที่มันจะขึ้นมาหายใจอีกครั้งและในตัวที่โตเต็มที่นะครับสามารถอดอาหารได้นานถึงสิบเดือนโดยที่ไม่กินอะไรเลยและนอกจากนี้แล้วจระเข้แม่น้ำไนล์นะครับยังได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีอันตรายต่อมนุษย์มากชนิดหนึ่งในทวีปแอฟริกากันเลยทีเดียวเพราะทุกปีนั้นนะครับจะมีผู้ถูกจระเข้ทำร้ายและสังหารเสียชีวิตปีหนึ่งเนี่ยคิดเป็นจำนวนหลักร้อยหรือถึงพันกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมโดยชาวอียิปต์โบราณนะครับจะนับถือจระเข้แม่น้ำไนล์เป็นทูตของเทพเจ้าและก็มีหน้าที่ทำมัมมี่ให้แก่จระเข้ตัวที่ตายไปแล้วแต่กระนั้นในปัจจุบันนะครับจระเข้แม่น้ำไนล์ก็ยังถูกล่าเพื่อนำหนังของมันไปใช้ในอุตสาหกรรมประเภทต่างๆจนคาดว่าจำนวนที่เหลืออยู่ในธรรมชาติน่าจะมีราว สองแนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน ตัวนะฮะคุณผู้ชม โบลตันสตรีท ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวของโบลตันสตรีทหรือสตรีทกันมาก่อนไหมครับเพราะมันคือลำธารเล็กๆที่มีความกว้างประมาณสองเมตรซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณวิหารบอลตันแอบบี้ในยอร์กเชียร์ของประเทศอังกฤษนั่นเองซึ่งหากมองเผินๆแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามันก็เป็นลำธารเล็กๆสวยๆธรรมดาซึ่งเหมาะแก่การไปเที่ยวพักผ่อนคลายร้อนมากเป็นอย่างยิ่งว่าแต่ทราบกันหรือไม่ครับว่าลำธารที่ดูงดงามแสนบริสุทธิ์แห่งนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อันตรายในยอร์กเชียร์เลยก็ว่าได้เพราะที่แห่งนี้นั้นนะครับมีประวัติศาสตร์ฆ่าชีวิตของเหยื่อที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ลงไปเล่นน้ำมานักต่อนักแล้วแม้ว่าที่แห่งนี้นะครับจะมีความกว้างไม่ถึงสองเมตรก็ตามแต่ลำธารแห่งนี้ก็มีความลึกและเชี่ยวมากกว่าที่คิดจนถึงขั้นคนในพื้นที่นะครับบอกว่าร้อยทั้งร้อยของคนที่ตกลงไปในลำธารสายนี้เนี่ยไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาได้เลยซึ่งความลับของลำธารสุดโหดสายนี้นะครับมาจากการที่มันเนี่ยไหลมาจากต้นน้ำที่มีความกว้างกว่าเก้าเมตรก่อนที่จะถูกบีบลงจนแคบจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ในพื้นที่บอนตันแอบบี้ซึ่งทำให้น้ำไหลเชี่ยวและลึกอย่างไม่น่าเชื่อแถมใต้น้ำนะครับยังมีสภาพเป็นถ้ำและอุโมงค์น้ำกว้างใหญ่อีกต่างหากซึ่งลักษณะนี้เองแหละครับทำให้ไม่มีใครสามารถบอกได้เลยว่าลำธารแห่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วลึกแค่ไหนกันแน่และแน่นอนนะครับว่าการช่วยเหลือเหยื่อที่ตกลงไปในน้ำแล้วนั้นมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเช่นเดียวกันและไม่มีใครทราบถึงตัวเลขจริงๆของคนที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งในลำธารแห่งนี้แต่อย่างไรก็ตามนักโบราณคดีก็มีบันทึกว่าลำธารสายนี้นั้นนะครับได้ฆ่าชีวิตผู้คนมาตั้งแต่ในยุคกลางนู่นแหละครับ แม่น้ำจีตารุม ว่ากันว่าแม่น้ำจีตารุมนะครับเป็นแม่น้ำที่สกปรกที่สุดในโลกนะคุณผู้ชมซึ่งบางจุดในแม่น้ำนั้นนะครับถึงขนาดไม่สามารถมองเห็นน้ำและพื้นผิวของแม่น้ำนั้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยขยะนานาชนิดรวมไปถึงสัตว์ที่ตายก็ลอยอยู่บนผิวน้ำอย่างที่เห็นในภาพนี่เลยล่ะครับคุณผู้ชมและหากโชคดีที่พอจะมองเห็นน้ำก็จะเห็นว่ามันมีสีที่มาจากสารเคมีจำนวนมหาศาลที่ถูกทิ้งลงไปในแม่น้ำโดยภาคอุตสาหกรรมและนั่นแหละฮะก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตั้งแต่ปี สองพันแปด ปลาในแม่น้ำเกือบร้อยละหกสิบถูกทำลายซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยก็มีสภาพเป็นแม่น้ำที่สุดแสนสกปรกเลยแต่แม่น้ำสายนี้นะครับก็มีความสำคัญกับผู้คนราว ยี่สิบห้า ล้านคนที่ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำเพื่อการเกษตรและไฟฟ้าทุกวันโดยจิตารุมนะครับในฐานะแม่น้ำสายยุทธศาสตร์ของอินโดนีเซียซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำหรับอ่างเก็บน้ำจิตาลูฮูโดยเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซียที่มีความจุน้ำอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรโดยอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับมีหน้าที่จัดการน้ำให้สะอาดให้แก่ชุมชนรอบๆรวมไปถึง แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองหลวง และนอกจากนี้แล้วนั้นในการใช้ชลประทานไร่นากว่า สี่แสน เฮกตาร์และเป็นแหล่งพลังงานสำหรับโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำ สาม แห่งที่ให้บริการใน สาม เมือง ซึ่งหลายคนอาจจะถามนะครับว่ามลพิษในน้ำแย่ขนาดไหนที่เห็นว่ามีขยะเยอะแบบนี้เนี่ยซึ่งจากการศึกษาในปี สองพันสิบสาม นะครับพบว่าระดับของสารตะกั่วในแม่น้ำแห่งนี้สูงมากกว่ามาตรฐานน้ำดื่มของอเมริกามากถึง หนึ่งพัน เท่า เพราะมันเต็มไปด้วยมลพิษที่รุนแรงจากตะกั่วอลูมิเนียมแมกกานีสและเหล็กและตั้งแต่ในปี สองพันสอง น้ำในแม่น้ำแห่งนี้นะครับก็ไม่เคยผ่านมาตรฐานคุณภาพน้ำตามระเบียบราชการในการจัดการคุณภาพน้ำและควบคุมมลพิษทางน้ำเลยและเนื่องจากการที่ผู้คนพึ่งพาอาศัยน้ำที่ปนเปื้อนอย่างหนักหลายคนจึงต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคผิวหนังและโรคอื่นๆหลายชนิดตั้งแต่โรคหิดไปจนถึงการติดเชื้อรวมไปถึงระบบทางเดินหายใจเนื่องจากการสูบดมควันจากโรงงานนอกจากนี้คุณภาพน้ำที่แย่ยังส่งผลที่ทำให้พืชของเกษตรกรนะครับเสียหายอีกด้วยและหลายคนอาจจะถามต่อไปอีกนะครับว่าแล้วจะทำยังไงให้แม่น้ำแห่งนี้เนี่ยไม่มีขยะและมลพิษซึ่งก็มีการต่อลมหายใจให้กับชาวบ้านในแม่น้ำแห่งนี้นะครับโดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นรัฐบาลทุกสมัยได้ให้คำมั่นสัญญาที่จะทำความสะอาดแม่น้ำแห่งนี้เป็นวาระแห่งชาติแต่พวกเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็ล้มเหลวเพราะขาดความพยายามและแรงสนับสนุนที่ไม่มากเพียงพอจึงทำได้เพียงบางส่วนเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามนะฮะหลังจากที่ประธานาธิบดีโจโกโจโกวีประกาศโปรแกรมทำความสะอาดแม่น้ำแห่งนี้เป็นแผนเจ็ดปีโดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือการทำน้ำดื่มจิตตาลูมภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารเพื่อพัฒนาแห่งเอเชียโดยในปี สองพันแปด ได้อนุมัติเงินจำนวน ห้าร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อการเยียวยาแม่น้ำแห่งนี้โดยการฟื้นฟูนั้นนะครับเริ่มตั้งแต่ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด ซึ่งก็มีการระดมเจ้าหน้าที่กว่า เจ็ดพันหนึ่งร้อย คนแบ่งเป็น ยี่สิบสอง ส่วนตลอดแนว สามร้อย กิโลเมตรของแม่น้ำเพื่อนำขยะทั้งหลายขึ้นมาจากแม่น้ำรวมไปถึงการปลูกป่า สองพันห้าร้อย เฮกตาร์ในพื้นที่ต้นน้ำและ แปดหมื่น เฮกตาร์ในที่ดินติดกับแม่น้ำซึ่งความหวังและเป้าหมายก็คือในอีก ห้า ปีข้างหน้าของอินโดนีเซียสามารถยุติน้ำท่วมที่เกิดจากขยะอุดตันและแม่น้ำล้นได้ไปในส่วนหนึ่งแต่ทว่าการทำความสะอาดแม่น้ำนะครับจะเป็นการสิ้นเปลืองอย่างยิ่งหากรัฐบาลไม่ได้ดำเนินการกับนักธุรกิจที่มีส่วนในการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีอยู่ราว สองพัน แห่งที่ก่อให้เกิดมลพิษในแม่น้ำนั่นเองนะฮะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ควรตรงไปยังแหล่งที่มาและเอาจริงเอาจังกับเรื่องการตรวจสอบซึ่งอาจจะถึงขั้นยกเลิกหรือระงับใบอนุญาตประกอบธุรกิจกันไปเลยทีเดียว